นั่งดิ
ไปเอาของพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
เมื่อเช้าเราตื่นตั้งแต่ตีห้าก็เลย ไปเดิน survey แถวแถวคอนโดเนี่ยเฮ้ยมีห้องนึงเขาเพิ่งไปช้อปปิ้งมานะของเพียบเลย ก็เลย ไปเหมามานิดนึงอ่ะ กินเลย
เรากินไงอ่ะ มือเหรอ
เฮ้ยรอแป๊บนึง
เรากินแบบเนี้ย เนื่องในโอกาสพิเศษอะไรอ่ะ
เอ้า ก็ อิ่มกี่วันก็จะตายแล้วอะ เราอยากใช้ทุกวันอะให้เป็นวันพิเศษนะ ก่อนที่จะถึงวันสุดท้ายอะ เวลามันมีค่านะอาร์ต
อร่อยนะ
รีบกินนะ ซองมันขึ้นว่าควรบริโภคก่อนเมื่อวานอะ
ฮะ
เฮ้ย คาคายทำไมอะ
ก็ มันหมดอายุแล้วอะ
เอ้า ไม่ได้หมดอายุ ควรบริโภคก่อนอ่ะไม่ได้หมายถึงมันหมดอายุนะ มันกินได้
เอา
แค่คุณค่าทางโภชนาการมันจะลดน้อยลงอ่ะ กินดิ ถ้าไม่เชื่อ
เอ้ยเดี๋ยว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 
อืมอร่อย อืม อร่อย
กินได้ก็กินได้
เอาอะไร
ทอม
อ๋อ อืม น้ำก่อน ไม่ใช่นะอยากกินเหมือนกัน
มองมาเหรอ มองอะไรอ่ะ
ก็ เปล่า คือ เมื่อคืน
เมื่อคืน ทำไมอ่ะ
เมื่อคืน เมื่อคืนนาย นายกอดเราด้วยอ่ะ
และแล้ว
นายกอดเรา แล้วนายก็เราตื่นขึ้นมาแล้ว หน้าใกล้กันแบบนี้เลยอ่ะ มันน่าจะจูบเรา
อ่า
<laughs>
แล้วแผลหายดีแล้วเหรอ ออกมาซ่าแบบเนี้ย
อ๋อ ดีขึ้นแล้ว ก็ได้คนฝีมือเย็บดีอ่ะ ก็เลย ดีขึ้นเยอะเลย
หยุดมองแล้วกินได้แล้ว รีบกิน
กี่เปล่าป้อน
มีอยู่
อืม
มีอยู่กินไหม
กินเร็ว ป้อนไง
กินไหม
ป้อน
ไหนบอกจะดูแลฝ้ายไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าพ่อแม่ยังอยู่อะเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นแน่ ฝ้ายจะฆ่ามัน ฝ้ายจะฆ่ามัน